เพลงมดแดง
สามสี่
มดแดง มดแดง มดแดงก็แข้งก่อขาก็เสื้อก่อผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งมดแดง มดแดง มดแดงก็แข้งก่อขาก็เสื้อก่อผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง เพลง Banana
สามสี่
พิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana พิวพิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana พิว
เพลงไก่ย่างห้าดาว
สามสี่ไก่ย่างห้าดาว ไก่ย่างห้าดาว มันจะต้องถูกสับ
อุ๊ย
มันจะต้องถูกสับ อุ๊ย
สับปีกซ้าย
สับปีกขวา หิ้วกลับบ้าน หิ้วกลับบ้าน หิ้วกลับบ้าน
ดูนะคะก็จับมือเป็นวงกลม จากนั้นก็ไขว้มือกันข้างหน้า แล้วก็จับกันให้มั่วไปเลย จับยังไงก็ได้ แต่มือต้องไขว้กันอยู่ จับ จากนั้นภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะสายย่อลง มันก็จะเป็นลักษณะที่มือปนกันมั่วๆแบบนี้ เราจะต้องหาทางให้เรากลับมาจับมือกันแบบตอนแรกให้ได้ เริ่มค่ะ มือห้ามหลุดออกจากโดยที่เวลาที่จะพยายามทำอะไรเนี่ยมือห้ามหลุดออกจากกันเด็ดขาด ไปหมุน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  โอเคมีใคร แล้วพอเราออกมาเนี่ยภาพมันจะไม่เหมือนเดิม คือจะมีบางคนที่หันออกไป แล้วเกมนี้เนี่ยมันก็จะสอนให้เรารู้ว่าตอนแรกอะถ้าเกิดว่าเราจับมือเป็นวงกลมก็คือเรายังรักกันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหา คือแต่ละคนมีความขัดแย้งนั่นคือมือที่ไขว้กันแล้วก็ซ้อนๆกันอันนั้นคือปัญหาที่ซับซ้อน ถึงแม้ว่าเราจะแก้ปัญหาได้ แต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยลักษณะที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนเดิม ดังนั้นในความเป็นเพื่อนก็จะพยายามอย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้น
คอนโดคอนโด
ไอ้คน คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปกลับไปกลับไปไม่ใช่ เราไม่เกี่ยวกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดนึงนิดนึง เฮ้ยพอแล้ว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 
ไม่มี
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ความสำเร็จหน่อย ความสำเร็จความสำเร็จ
เชเป้เชเป้เชเป้เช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 เชเป้เช คนที่สามออกมา เชเป้เชเชเป้เชเป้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 เชเป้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 เชเชเป้เชเป้เชเป้เชเชเป้เชเป้
ตายผิด ตายผิด
มดแดงมดแดงมดแดงก็แค่เกาะขาก็เพื่อเกาะผ้าตุ้งแฉ ตุ้งแฉะมดแดงมดแดงมดแดงแข้งของขาเสื้อของขาตุ้งแฉะตุ้งแฉะไก่ย่างห้าดาวไก่ย่างห้าดาวมันจะต้องถูกสับอุ้ยมันจะต้องถูกสับอุ้ยสับปีกซ้ายสับปีกขวา ไก่ย่างห้าดาวไก่ย่างห้าดาวมันจะต้องถูกสับอุ้ยมันจะต้องถูกสับอุ้ยสับปีกซ้ายสับปีกขวา พิวกับไปพิวกับไปพิวกับไป พิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana พิว พิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana พิว เราทุกคนจะหันหน้าเข้าหากันถูกปะเสร็จแล้วไขว้ ไขว้ไขว้แล้วก็จับ จับจับ จับกันยังไงก็ได้ แต่มือต้องไขว้กันนะ เสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราจะต้องหาทางให้เรากลับมาจับมือกันแบบตอนแรกให้ได้ เริ่มค่ะ
ไปยังไปยังไปแล้วนะ
เอาไว้ตรงกลางเพื่อที่ทุกคนจะสามารถแยกกันได้เต็มที่ แต่ หยิบกันแค่คนละใบ พอคนมาพอทุกคนจะได้คนละใบ กลุ่มไหนเสร็จพอเสร็จก่อนให้นั่งลงพร้อม ยังยัง ยัง สาม สอง หากลุ่มตัวเองให้เจอ
เริ่มแต่มึง ต้องมาสั่นๆ เฮ้ย เฮ้ยมือกูมันไม่นิ่งอ่ะ
จะต้องมีตัวแทนหนึ่งคนคิดท่าอยู่ตรงหัว คนที่คิดท่าแรกเนี่ยจะทำท่าแรกไปก่อน พอผู้เล่นพอคนแรกคิดท่าที่สองคนแรกคนที่สองถึงจะทำท่าแรก ตัวอย่างนะดูนะ ช่วยกันร้องนะ
เฮ้ย กล้องมันไปแล้วกระตุกกระตุก
ตามความเร็วไม่ทัน
หาตัวแทนก่อนใครจะเป็นตัวแทนที่ท่าหนึ่งคนเนี่ย มีใครคิด